นี่มาพบมาพอกันในศาสตร์ศาสตร์หนึ่งในวัฏสงสารเกิดหว่วมสายเลือดซึ่งกันและกันนี่เอิ้นว่าผู้มีมรดกแห่งโลกแต่มรดกแห่งธรรมนี่ประเสริฐประเสริฐกว่าพอมรดกแห่งธรรมสามารถหนุนนำส่งติดสอยหอยตามโมนมรดกไป ในทุกทีสถานในการทุกเมือ่อและติดสอยหอยตามไปถึงบหนาซานาโม,นโมลมรดกแหง่งธรรมคือคุณงามความดีจะตกทอดไปถึงลูกถึงหลานเกิดมาภายซ้อยความดีทั้งหลายเรานั่นก็สืบต่อนอเรื่องไปเหมือนกันกับพวกเขา เอาไก่ไปต่อไก่ได้ไก่เอาบุญไปต่อบุญได้บุญเอาเอาทำไปต่อทำได้ทำเอาไก่ไปต่อนกกับบได้เมื่อนี้ได้พากันมาห่วมกันบำเพ็ญบุญนอกจากขอบขัวลูกขอบครัวหลานยังมีพุทธศาสนิกชนได้มาห่วมกันกระทำซื่อว่าพวกเข้าพอประมาท ในการเที่ยวในวัฏะสงสารถ้ามัวประมาณในวัตะสงสารกระบองจบบ่อเสียงบ่อสิ้นบ่อสุดดังพุทธภาษิตได้ยกขึ้นในเบื้องต้นนั่นว่าทีคาซา,าราโตรตัติคืนหนึ่งโดนนานสำหรับคนนอนบ่หลับ คนนอนบ่หรับคืนหนึ่งโดนโดนพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดพระคถาว่าทีคาชาครโตรติคืนหนึ่งโดนนานสำหรับคนนอนบ่หรับทีคังสันตัสโยสนังระยะทางหนึ่งโยดโดนนานยาวนาน ยาวไก่สำหรับคนที่เมื่อยสำหรับคนที่อ่อนล้าหนึ่งโยชน์กับสิหกิโลคนที่อ่อนล้าคนที่เมื่อยแล้วถือว่าเป็นระยะทางที่ยาวไก่ทีคาพาลานะสังสาโรสัตรม,มังอวิชชาตตา แต่ววัตะสงสารนี่ยาวนานอย่างยิ่งสำหรับคนที่บ่คู่พัะสัตธรรมคนที่บ่ได้มีโอกาสได้บำเพ็ญคุณงามความดีบ่ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลไปเพราะฉะนั้นพวกเขาได้มีโอกาสมาเกิดในสมัย ปัจจุบันมีพระสงฆ์องค์เจ้ามีพระพุทธศาสนามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังดำรงหมั่นคงอยู่ถือว่าพวกเขาได้โอกาสอันเสริฐในวางยุกบางสมัยโลกวางเป่าจากพระพุทธศาสนาจากพระสัทธรรมเพิ่นอนวยหยุคสุนย์ักกับ สูญญากรรมจะบ่มีพระปัจเจกกับพุทธเจ้าเกิดขึ้นบ่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จอุบัติบ่มีพระอระหันตสาวกบ่มีพระญ,ญาจกักพัตติราชมาเกิดขึ้นในโลกในสมัยนั้นสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งมนุษย์นี่ก็เหมือนกันบ่พู้จักความดีบ่พู้จักความสวยบ่พูดจักบุญบ่พูดจักบาปเหมือนพวกเขาเห็น สัตเดลสารโดยทั่วไปบ่มีความละอายนั่นในยยกศูญย์ก,ยกับบางยยกบางสมัยมีพระพุทธเจ้ามาสเสด็จอุบัติเกิดองค์เดียวเอินว่าสารกรับแปลว่ากับอันมีสาระมีพระพุทธเจ้ามาสเสด็จอุบัติเพียงองค์เดียวหนึ่งกับนั่นหลวงหลายสำใดไมอ่ออก โดนนานสำใดเพลินเปรียบดังภูเขาหินศิลาล้วดเป็นแทงทึบสูงอยู่หนึ่งยดห้อยปีใดมีคนเอาผ่ากาสีคำว่าผ่ากาสีคือผ่าเนื้อละเอียดมาปัดแวบไปเชื่อหนึ่งปัดในยอดภูเขาหินแทงทึบนะ่ะ ห้อยปีมะปัดเถื่อนหนึ่งห้อยปีมะปัดเถื่อนหนึ่งอาศัยผ่าที่ปัดถูยอดภูเขานั้นเห็ดห้ยภูเขานี่เหี่ยนลงเถอะน้อยเถอะหน่อยจนวายเหี่ยนลงเสมอหนาดินระยะเวลานั่นล่ละเป็นหนึ่งกับจังดนจังนานสําใดอสงไขยิ่งหลาย อสงไขยนี่ตั้งเลขหนึ่งขึ้นแล้วเอาเลขศูนย์ไปเติมท่ายหนึ่งห้อยสี่สิบโตันั่นละเอื่อนว่าหนึ่งอะสงไขยทานเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์ตัวหนึ่งเขาเอื่นว่าสิบสามหัวหน่วยเป็นห้อยสี่หัวหน่วยเป็นพันหาหัวหน่วยเป็นหมื่นหกหัวหน่วยเป็นแสนเจ็ดหัวหน่วยเป็นลา้านอันนี้หนึ่งห้อยสี่สิบโตนั่นคือ อสงไข่พอพระเจ้าบำเพ็ญบารมีหลายอสงไขมหากับบอแม่นอสงไข่เดียวเดีวยวมหากับหนึ่งก็ยังพอแห้งแล้วยังหลายอสงไขมหากับบำเพ็ญบารมี30มสิบประการนั่นแหละเพื่อจะเสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลกโคตรเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มันโบแมนว่าได้มากง่ายๆพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นได้ย้อนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพวกเขาจะได้ฟังพระสัทธรรมได้พบพระพุทธศาสนาก็ต่อเมื่อมีพระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเขาจริงได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นพวกเขาจริงถือว่าไม่มีโอกาสอันใหญ่หลวง เฮามีองค์พยอดแก้วมีองค์พลักษแก้วมีพระยอดคำพลักษคำทั้งหลายอยู่เป็นเนื้อนาบุญแก่พวกเฮาอาตมาได้กล่าวในเมื่อก่อนว่ากิดโสมนุษสปฏิลาโภการได้มาซึ่งอัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ได้มาโดยยากหนิงกิด สามัจจานซีวิตังการดำลงสีวิตอยู่ได้ในเหตุหายเป็นภัยได้ยากบางคนตายแต่ยังน้อยบางคนตายตอนหนุ่มบางคนตายตอนแก่เป็นเพราะจังสั้นละ่ะจึงว่าการดำลงสีวิตนี่ดำลงอยู่ได้ยากทีนี้ต่อไปว่า กิจโสพุทธานะมุปปโทการได้สมัยที่พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกยากอย่างยิ่งกิจสังสัทธมัตสวนันการได้ฟังพระสัทธรรมก็ยากอย่างยิ่งพวกเขาถึงว่าจะพบพอความยากลำบากที่บรนกล่าวมาแต่พวกเขาก็ได้ทั้งหมด คนบางคนได้อัตาภาพได้คู่กายได้ชีวิตสมฐานะมีอวัยวะ32สองประการครบสมบูรณ์มีหนาตาหนาเบิงหนาสมมีโคกรัพ์สมบัติแต่โอกาสที่จะได้ฟังพระสัทธรรมบ่มีเลยบางคนมีโคกรัพย์สมบัติอย่างเหลือกินเหลือใสแต่โอกาสที่จะให่ทานบ่มีเลย พวกเขามีโอกาสให,ให้ทานมีโอกาสได้ทำบุญมีโอกาสได้ทำคุณงามความดีวัตะสงสารจะหยี่ลงคำว่าวัตะสงสารวัตะแปลว่าวนสังสาระแปลวเวียนตายเวียนเกิดวัตะสงสารแปลววนเวียนเวียนวายตายเกิดบจบสิบ้น ถ้าเมื่อใดได,ได้พระสัธรรมได้ฟังเทศฟังธรรมได้ทำคุณงามความดีได้ทำบุญทำกุศลเมื่อนั่นแหละจึงจะเหตุให้สงสารนี่สั่นลงสงสารนี่มีถูกหลายมีภัยหลายพระพุทธเจ้าว่าเป็นอยังจังว่ามีถูกหลายมีภัยหลายสงสารพเพราะเฮ้าบูฮู้ว่าเฮาจะเกิดไปเป็นอย่างพวกเข้าคู่กันเบิดว่าเขาจะต้องตาย แต่โบหู้ว่าจะตายยามใดตายแล้วจะไปเกิดอยู่ใสบุมีคนหูจะขดเหมือนกันกับแกวงค้อนขึ้นอากาศกําหนดโบหู้เลยว่าส่วนใดสิตกถึงดินก่อนอันนี้คือกันการเกิดในวัฏฏะสงสารตาเฮาได้มาเกิดแบบนี้ถือว่าบุญหลายแต่วัาถฏามันไปเกิดตำกณีลักษณะเหตุจังใด เพราะฉะนั้นวัตตสงสารจริงมีทั้งเบื้องต่ําเบื้องกลางและเบื้องสูงวัตตสงสารเบื้องตา่าได้แก่เพศอสุรกายสัตว์เดลสารสัตน์นรกอันนี้วัตตสงสารเบื้องตา่าถ้าไปสู่วัตตสงสารเบื้องตา่าเขาจะเหตุจังไดทางไปสู่วัตตสงสารเบื้องตา่าก็คือบาปกรรมทั้งหลายที่นี่ มัชิมะสงสารสงสารเบื้องกลางได้แก่มนุษย์และกับสวรรค์มนุษย์กับสวรรค์นี่ซื้อถือว่าแดนสุขติเป็นสงสารเบื้องกลางมนุษย์เฮาโชคดีกว่าถึงกว่าเทวดาสัเพราะมนุษย์ได้ทำบุญพวกเทวดาเสวยความสุขหลายโบมีโอกาสได้เห็ุบุญเพราะเมาแต่มีความสุขมเมาแต่มวล เหมือนบางคนนี่เมามวนกับว่าอะไรอยากเห็นบุตรหรือกันใดมันกรลังเมามวนเหมือนกับกรลังคนมวนมวนี่ไปหามเขาก็หายคือกันได้เป็นบลาอันนั้นก็คือกันนั่นแหละมนุษย์นี่มีทั้งความสุขความสุขความถุกมีทั้งความโศกเศร้าเสียอกเสีย,ยใจเฮาเลยพ่อวัดท,ทุกอย่างเลยเห็นให้เกิดปัญญาคนเฮาคันบ่พ่อถูกมันบ่เกิดปัญญามีแต่ความสุขความสบายและประมาท เมื่อได้พบป่อปัญหาพบป่อความทุกข์เอาความทุกข์นั่นเอาปัญหานั่นมาแก้มาไขเหตุให้เกิดปัญญาเหตุให้เกิดสติเหตุให้เกิดสัมปัสัญามนุษย์จริงมีโอกาสโชคดีกว่าถึงเทวดาเพราะฉะนั้นมัทสิมาสงสารสงสารเบื้องต่ําได้แก่มนุษย์และเทวดาที่นี่อุปปริมาสงสารสงสารเบื้องสูงได้แก่พรหมโลก นี่ผู้ใดจเจริญพรหมวิหารสีเมตตากรุณามุธิตาอุเบกขาและผู้ได้านจะไปเกิดในอุปริมาสงสารพวกเฮานี้ยังบำเพ็ญทางไปสวรรค์ยังกระทำในทานศีลและการฟังธรรมยังบอ่ันได้ถึงขันการจเจริญสมาธิจเจริญศาน แต่ว่าการกระทำนี้ก็เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยแห่งหมักผลผนิพานซื่วว่าพวกเข้าบาประมาทในวัฏฏะสงสารผู้ใดมัวประมาทในวัฏฏะสงสารบาทธรรมคุณงามความดีไว้วัฏฏะสงสารจริงยาวนานพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าทีคาพาลานะสังสาโรสัทธมังอวิชานตัง สงสารของคนพ่านผู่บอได้ฟังพระสัตธรรมนั้นยาวนานเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ได้มาทำคุณงามความดีขณะลูกเต่าสิญยโมนี่พระเดชพระคุณพระนักคำวรสารเมธีบุญรวมขณะลูกหลานตระกูลขันตีวงศ์ตระกูลดำรงบุญและถกาตะโยมทั้งหลายที่มาห่วมเป็นขณะถึงหกเจ็ดคณะนํายทานบุญรวม ยึงขออนุโมทนาสาธุการอัตมภาพนนามของพระเดชพระคุณองค์พระลักษกณ์มหาวรญ,ญานาธิบดีญาททันใหญ่มหาเวทมะเสนในองค์ประมุกประธานสง์ในพิธีพร้อมด้วยพระยอดคำพระลักคำครูบาอาจารย์ทุกคู่ทุก,กองค์ขออนุโมทนาปุญญกิริยากุสลกิรกิยาที่ทานทั้งหลายได้กระทำ ขออนุภาพแห่งบุญอนุภาพแห่งธรรมอนุภาพแห่งความดีจงรวมลวงเป็นตะ,ะเตสะพลาวะปัจจัยโน้นนำส่งฐานทั้งหลายหายถูกหายโสหายโรคภัยพยาติโรครา,รคาอุปสรรคปัญหาจงเจริญขึ้นในโภัพย์สมบัติเงินคำดังปารน,นาจเจริญขึ้นในชีวิตธุรกิจการงานจเจริญในธรรมอันปรสริฐ จเจริญในธรรมอันเลือกอโดยทั่วกันทุกทานทุกคนเธอ